วิภาคแห่งรูปขันธ์ รูปและรูปอาศัย ภิกขุทั้งหลายมหาภูตธาตุสี่อย่างและรูปที่อาศัยมหาภูตะสี่อย่างเหล่านั้นด้วยนี้เรียกว่ารูป ภิกขุทั้งหลายภิกขุชื่อว่าผู้ไม่รู้จักรูปเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ย่อมไม่รู้ตามเป็นจริงว่า รูปชนิดใดชนิดหนึ่งนั้นคือมหาภูตะสี่อย่าง และรูปที่อาศัยมหาภูตะสี่อย่างเหล่านั้นด้วยดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้แลเรียกว่าภิกขุผู้ไม่รู้จักรูป ภิกขุทั้งหลายภิกขุชื่อว่าผู้รู้จักรูปเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ย่อมรู้ตามเป็นจริงว่า รูปชนิดใดชนิดหนึ่งนั้นคือมหาภูตะสี่อย่าง และรูปที่อาศัยมหาภูตะสี่อย่างเหล่านั้นด้วยดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้แลเรียกว่าภิกขุผู้รู้จักรูป